โอวงวิบัติลำเพลินโชว์สวัสดีพี่น้องคร
ครับ ครับผัมตามมาด้วยที่พระเอกน้องสกายธนาธร
บ
อันนี้ผู้ใดน้อนี่เนาะ
ฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ
เอาผู้นี้สิ
ผู้นี้แล้วเนาะ
โอ้ฮอตดีทวีศักดิ์อันนี้นางเอก
ปอมแปมอติพรค่ะปอมแปมอติพร
ยังเกาะ ปอมแปมอติพรเฮ้ย ผู้นี้มาขึ้น เฮ้ย สว่างไหนครับ
สวัสดีค่ะ น้องโซเฟียค่ะ
อ๋อน้องโซเฟีย
น้องโซเฟีย
ครับเอาฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อถัดมาทางนี้
สวัสดีค่ะ น้องเดียนชาค่ะ
เดียนชาศิลปินน้องใหม่ครับฝากมาตั้งปีบัตรที่นี่ป้าดปีหน้าปีฮื้อสิบได้แงนเบิงสิติลูก
สวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ
น้องฟ้าใส ครับ พี่ผู้นี้เตรียมพร้อมแล้ว จากชื่อครับ
สวัสดีค่ะ น้องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ค่ะ
มาจากจังหวัด
มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
พูดแล้วพี่น้องทางชัยภูมิมีบ่อะพร้อมแล้วเข้าสู่บรรยากาศความสนุกสนานสารเสียงเพลงสารงานกันแล้วพี่น้องมวลซื่นกัน
ยาวน้ำกันครับพี่น้อง กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง และมอบให้แม่โชคยง ดำรงความ รักไว้อย่าไล่หลังมาหาเจ้า และพี่ขอฝากให้เจ้า และพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยำไกล เมื่ออะไร ให้นั่งหวน ส่งคืน อย่ารอ สา เอาพี่น้องลุกป้อนลุกยาวน้ำกันเด้อ สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดบ้านทำการแสดงแล้วพี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อครับผม ขึ้นมาบาละจังสันมองเจ้าเขาเป็นแต่เจ้าขึ้นเดียวอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนะให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนะกับเข้ามาใจส่งขึ้นเดินนอ ให้ส่งคืนเดินนั่งนอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยครับ เอายาวต่อครับพี่น้องกับศิลปินท่านต่อไปครับ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฝั่งไทยถึงสาวฝากมากับแม่ห่าง ยาวเขาจะไปละกินใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งามวายปัญหาพนับอายพาจะเชื่อกับสาวลาวอิ่มใจเจ้าคนนั้นละกินฮอดบ่วายแต่ได้ฟันละกินฮอดบ่าวไทยยันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยวอยใจลอยที่ทอดผู้บ่าวบังลำคอความทรงไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกข้าวสาวเราแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำคงเราสิมาควงใจแต่เนี่ยนะเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา ลมบอยวอยใจลอยที่ทอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงความทองไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกคำสาวเราแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีเงินดอกขอสาวลาวบ่าวไทยลำของเราสิมาควงใจกันเนี่ยนะเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา
มาฝากลงศพตอนงานก่อนรับดีอีกหนึ่งเพลงหนุ่มเด็กหนุ่มจากจังหวัดอำนาจเจริญ น้องสกายธนาธร นางเอกสาวน้องใหม่แก้มปนัดดา สาวหมอลำจากจังหวัดชัยภูมิ
โสดชั่วคราวหรือไอเป็นเมาเมียเพลอไปแล้วเด้อแล้วจังเป็นเทสบตา มาดแมนแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวามองสายตาว่าสั่นผวาหอดใจโสดชั่วคราวหรือไอเป็นเมาแฟนเพลอมักแล้วเด้อโอ้ยไอเทแหงลายเว้าแฟนแฟนอยากลองจับแขนจับไหลถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ บ่ เฮ้ยให้บ้านใดน้องคุณพี่เฮ้ยให้บ้านใดน้องคุณพี่น้องสิเอาแบบนี้น้องสิเอาแบบนี้ถ้ามือสิไจองมองมองขอให้เป็นโสดมองมองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดโสดได้ทาได้แม่ฉันอยากจะตามพักตามแพ้ฉันอยากจะตามพักตามแพ้ให้เป็นจริงได้แม่อาจจะเป็นแฟนไทยรู้ไหมว่ามาตำตึงตึงรู้ไหมว่ามาตำตึงตึงน้ำสองน้ำหนึ่งแล้วโอเวอร์เดอร์หัวใจอย่าได้ลงเซ่ขอใจอย่าได้ลงเซ่ขอใจหัวใจหัวใจสิผิดไทยหรือบ่ไม่น้ำจองมาตำต่อลำทวนไม่น้ำจองมาตำต่อลำทวนไอ้คำว่าเซ็กส่วนในเดือใจอย่าเมินเป็นผัวพันก็น้อยอยากเดินไปทางสาวบ่ดังคือน้องนี่ก็ยังเขินแอบเสียวใจละยังแต่พอกับเธอเป็นสุพรรณมันก็สะเบินหัวใจผิดผู้ใดบ่ไอผิดไผบ่นอผิดไผบ่หรือว่าสิทุ่มเทใจ